iPhone 8 Plus ฝาหลังแตกนะครับ เดี๋ยวเรามาดำเนินการซ่อมกัน หลังจากแกะกระจกออกแล้วนะครับ ก็จะได้งานประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาติดฝาหลังเลยครับ เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับการเปลี่ยนฝาหลัง iPhone 8 Plus นะครับ เดิมฝาหลังแตกเราใช้เลเซอร์ยิงแล้วก็เปลี่ยนฝาใหม่เข้าไป เห็นไหมครับ สวยๆเลยครับ เนียนกริบเหมือนไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เหมือนไม่เคยแตกนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ต้องการเปลี่ยนฝาหลังนะ สามารถติดต่อทาง ไลน์ แล้วก็ทาง inbox ได้เลยนะครับ เรารับซ่อมรับเปลี่ยนฝาหลัง iPhone ทั่วประเทศนะครับ สุดยอด